ครับเราอยู่ที่น้ำตกธารารักษ์ นะครับ จังหวัดตาก นะครับ อยู่ที่ บริเวณ นะครับน้ำตกที่ที่ท่องเที่ยวนะครับ เป็นแหล่งธรรมชาติอีกที่หนึ่ง นะครับเที่ยวสวยงามมากๆนะครับ ความสูงตรงนี้โอ้โหสูงมากนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก้อนหินที่เราเห็นเขียนตรงนี้สมัยก่อนนะครับ ที่ถามมาเขาบอกตรงนี้อยู่บนน้ำตกเลยนะครับ ฤดูฝนนะครับ น้ำหลากก็เลยตกลงมาด้านล่าง นะครับ มาเที่ยวกันเป็นไงบ้างครับในวันรัฐ
สุดยอดเลยครับบรรยากาศโอ้ยน่าเที่ยวมากเลย
เออ
ครับมีร้านอาหารอะไรพร้อม
เออเยอะแยะนะครับแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ
นั่งทาน
ตรงนี้อยู่ที่พบพระจังหวัดตาก
เป็น
นะครับ
ได้ดูเด็กก็มาที่สำหรับเด็กมาเล่นน้ำ
เอานี่เด็กเล่นน้ำได้นะครับบรรยากาศ
แต่ส่วนมากนี่ที่นี้กลายเป็น เพื่อนเพื่อนต่างชาติเท่านั้นส่วนมาก
อ๋อเป็นนักต่างชาติท่องเที่ยวส่วนมากก็จะเป็นชาวเมียนมา
<laughs> เป็นเมียนมา
เมียนมายึดพื้นที่แล้วนะครับตรงนี้
ยึดพื้นที่หมดเลยด้วย
นะครับ ที่ท่องเที่ยวที่ขายของนะครับเป็น
เข้าหอกันมาเป็นนั้นเลย
ชาวพม่ามีเยอะแยะนะครับ มาเที่ยวกัน นะครับท่องเที่ยวธรรมชาตินะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้อีกที่หนึ่งวันนี้ภูตะวันนะครับ เราเดินทางสัญจรมาสู่จังหวัดตาก นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตอำเภอพบพระจังหวัดตาก ความสูงนี่น่าจะประมาณสัก เกือบร้อยเมตรนะครับ จริงๆแล้วเกือบร้อยเมตรได้นะครับ ความสูง ก้อนหินก้อนนี้ที่เห็นนะครับสมัยก่อนอยู่บนยอดเขาเลยนะครับ และมันตกลงมาด้านล่าง นะครับ ก็มาอยู่ที่นี่นะครับ น้ำหลาก นะครับ ก็เป็นน้ำตกอีกที่หนึ่ง นะครับ แล้วน้ำบรรยากาศสวยมากนะครับ ตรงนี้ก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ปุ๋ยภูตะวันนะครับ เราก็สัญจรมาที่นี่ นะครับ ก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากท่าน นะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เราก็มีการประชุมสัมมนา นะครับ ที่ แม่สอดจังหวัดตาก
แม่สอด ตำบลมาวัน
นะครับพรุ่งนี้
วัดห้วย
ตำบลมาวัน
ห้วย ไม้แป้น
ห้วยไม้แป้นนะครับพรุ่งนี้ก็มากันได้เลยนะครับ
ครับ
เรามาให้วิชาการด้านการเกษตรกันอยู่ที่นี่ นะครับ วันนี้ก็เก็บภาพสวยๆมาฝากท่านผู้ชมกัน อย่าลืมนะครับ เข้ากดติดตามได้ในช่อง YouTube ปุ๋ยภูตะวันพรีเมียมครับ